สบายดีป่าลุงปอกับสองน้องมอสคือเก่าป่าลุง กินข้าวตอนเที่ยงแกงหน่อไม้อีก มื้อนี้หลายคนบ่ลุงเอ้ย
เห็นใหม่ๆบ่เฮ้ย
เออใหม่
กำลังทอดเขียดอยู่
ใหม่ๆมันก็คมตัว บ่คมดอกกินกับแกงหน่อไม้
สบายดีพี่น้อง มาเลยพี่น้องพี่สาวเหมือนกัน
บี้
น้องบี้วะพี่
นั่งบ่เฮ้ย
มาไว้
ลงมือหน่อยไหม
เอาลงมือลงมือรถหนา
กินเลยแม่ เฮ้ยมาหน่อยแม่กินกินกิน
อาจจะย่านคลิปย่านนั่นกล้องละมอน่ะ
จัก
เขาเจ้าย่างกล่องแล้วบ่
อย่าเจ้ายันกล้องพี่น้อง
อุ้ย
แม่ต้องเดียวว่าให้ออกอัน น้ำกันแน่
ไปได้อีนางเหี้ยวแม่นี่
แกงหน่อไม้สดๆเลย
กินโลด
หมดที่กันแล้วมัน
ถ่ายคลิปก่อน
แม่วันที่ขาวมาบ่แม่
กระทือแหละ
กินได้นี่นะลูกข่าวข่าวให้ก็กินได้ละวันนี้นี่
โอ้ยกินโลดเนี่ย
โล
นั่นแหละกินน้ำกันนั่นแหละ
กินแล้วลูก
ขาตัวเองมาแล้ว
เฮ้ยที่เขาไม่ได้นะ
เป็นมาตีขาตัวเอง
เธอได้กินโลนะบ่เบื่อดอก
ทอดกรอบแล้วกับ ไหมเฮ้ยบุฟเฟ่ตะกิน
น้องมอสเพิ่นยังบ่อยากกินข้าวเพิ่นอยู่เทิงนั่นนะ
อย่าบายบายได้อีนางเด้อ
อยู่เทิงเฮือนอยู่ปะลุงเอ้ย
กะเพราเขียดหม้อน่ะ
กินท้อนเขียดมาเด้อมันสุกนะ
โอ้ยระวังเด้อมันห่อนได้นายเอ้ย
มันเหาะได้ลงไป
เผื่อบ่ห่อนเด้อเด้อ
บอกกันกาไหน
มา
เขียดอีแม่ใส่ขี้ตากแห้งจนบ่แม่
มึงว่าไง
เออ กูกับบ่จักวานแมวไผ่มา ห้อยกระสันกูก็สิอ้ายเพิ่นเป็นโตแล้วนะ
กูขี้ข้านใส่
กูบ่นำใส่แพ้พอมันเบื่อย กูบ่จักว่าเพิ่นสิว่าเพิ่นบ่ส่งข่าวกู ขยาวเพิ่นแล้วเพิ่นอยากกินแห้ง
ยังบ่ฮู้คือกัน
อืม ข้อยก็จะให้อ้าวเบิดก็บ่ให้อ้าวเอาให้อยู่ดอก
เพิ่นจะกินแห้งเพิ่นหั่นแห้งเพิ่นกินแห้งลูกเอ้ย
อืม
ยากอีหยัง
นี่อย่างนั้นยังแซ่บ
เพิ่นสิจักว่าเพิ่นสิมาแม่กับยามันตายกับลิ้วของพระเมื่อนั่นแหละเมื่อ ใส่ขี้ ได้เป็นโลบ่ได้เฮ้ยอันไปขุดว่าเนี่ยนะกับลูกสาวนะ
ได้หลายเนาะ
ตะโกนทางใดเฮ้ยทางจักว่าเต็ง
คนนะหน้าเฮานี่เด้
เต็งจักเต็งมาซื้อแล้ว
บ่เต็งบ่ขายเองบ่ได้อึดตัวอยากซื้อน่ะ
โอ้ยจักสิไปหาซื้อหาคุณตามเหอะพุ่นน่ะ
เต็งบ่ขายอันเงิน20,000 กีบ
เขียนโม่นะ
เออไปหาไอ้เกียดหมูหั่นแล้ว
อืม
เออ ทั้งเทื่อพี่น้องมา
เด็กน้อยเข้าไปเมื่อวานนี้
ผัดหาว่าบ่มีแนวกินเฮาไปขายเบิดหานะเฮ้ย
เอาบ่คือ มีแต่เพิ่นได้ผู้บัก
เดี๋ยวแล้ว
อันนั้น
หลายๆ
คนได้แล้วต่ำ
ก็นั่นก็หลอนอันนี้ก็หลอนไปซื้อไม่สู่พี่น้องกินหลายกว่าเก่า สมบทว่าหานะ แต่เองเรื่องเผาข้าวเดียวกับวันถิดข้าวเดียวกับวันถิด หายังมากับบ่ทัน
ผิดแล้วอ่ะ
ผิดแล้ว
รวมแล้ว
เฮาสิไปขายทุกอย่างพัดเอาละบาทเดี๋ยวบ่มีแนวสู่พี่น้องกินละบาท
กินนาร่วมอาจารย์มัน
ไปพุ่นบ่
ไปหับเลย
บอกเพิ่นมาบ้านได้เพิ่นสิเมื่อย
ไปหับน้องก็จะมาอย่างนี้ ก็จะเห็นหน้าเลย ขาเรียนไปพุ่น
อะไรเขา
กิน กินแต่ไปกิน
ลองกันนะ
เอาย่อไปแล้วเดี๋ยวนี้เฮ้ยทำไปกินจังสิอิ่มก่อน อ้าวถูกพี่ลึก อีนั่งนี่เถ่าเอ้ย
เบิ่ง
พี่
เอาตัวนี้ลูก
อันนี้
เอาไปเลย
เขียดแห้งซีมือน้องเมวเด้อเห็ดเด้อ ซีมือน้องเมวเห็ดให้แม่เด้อนี่
คือบนยอมเด้อ
ผ่านบ่
แซ่บบ่
ผ่านบ่
บ่ต้องเอาแห้งแห้งดอกมันอันน่ะกรอบ แข็งเอากรอบละไหม บ่แซ่บ
ก่อนแล้วมันขม
ขมกรอบอะไรกับขมจ้ะ
เฮาบ่ฮู้เฮาเฮ็ดปลาโธ่หายกว่าอีหยังนั่นแหละ <laughs> กินว่ากินบ่ได้
เหยี่ยมทอน
อ้าวอีนางนี่ย่อให้ถ้วยหนึงแล้วอีนางที่เหย้านี่
คม
นั่งบ่ต้องถอกลูกบ่ต้องถอก
ดำขี้อยู่
มาถอกจะคือเก่า เดี๋ยวเด้อ ทาง
น้องมดในลาบริมาเลยเนาะ
อืมเอาเถอะ
ก็บอกมากินน้อง มกอยู่ในพุ่นละ
อืม
ก็หลายเลย ง่ายเลยนะ
น้องเยี่ยมยังบ้านเขาเนาะน้องเยี่ยมนี่
กินก่อนกินก่อน
ป้าเธอสิโตกินสมแล้วเฮ้ยเรียบร้อยเลย อยากกินบักกะทันจริงนะเอ็งแยะอยากกินเมียงหาเอ็งมันกี่ข้าน
ตามเมือง
ป้าเธอหมักกัน
กินแล้วหมักแต่แห่
นั่นแหละ เอาหมักแปบมา
ของนะ
เอาละ กินข้าวทางร้านสาว
มาของนะ
ลูกสาวป้าทิ้งทอง กล่องให้เพอเวอร์อยู่เนาะ อยากกล่องคือกันได้ป่านี่กันนะ
อ่ะ
ว่าบัวยาเลย
อย่างก็อีกเลย
ว่าเอาหนึ่งนี่บ่
ไปได้น้องตูดบ่แซ่บแล้วน้องตูดนี่
อืมกัน
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย แม่น้องเมลมากินข้าวอยู่เฮือนน้องเยี่ยมมาเลย
ลงมิวกันอยากให้อ้ายกล้องฮอดบ่เห็นเพิ่นซ้ำ
ก็คือเขาอัน เก่านี้
มากินเฮือนน้องเยี่ยมอีกเพราะว่าน้องเยี่ยมนี่มีแต่
เป็นนัวเกลือเพิ่มนี่
นี่นะ
เขากินเค็มเนาะ
เพิ่นให้กินข้าวให้กินข้าวนำ
น่าจะแต่
ให้กินจางนะ ไม่กิน
จ้างเว้ย
ไปเด้อ
วันนี้มาว่าพึ่งไข่เก้านะเขาบอกว่ากัน วันหนึ่งในลาบมูหนาจะเค็ม
นัวพดบ่เว้ยนัวพดบ่
ถ้าหมูเค็มมันเป็นนักกินนะ
อืมเขาหนักเข้มคอยหนักเข้มเขาหนักพอดีแล้ว
เข้มแล้วก็กินบ่ได้จางแล้วก็กินบ่ได้
เขากินนัว
กินนะแม่ ป้ากิน ข้าวสองเสือสามเสือแล้วมันนี่นะ
ป้ากินไหน
ไว้ตื่นเช้ามาเองมาแต่เช้า ผันมาพอบ่มีที่สั่ง
กินไปเลยหน้าก็ผมไปเลย
เด้อเนี่ย
เป็นกันเร็ว
บ้าป้าอีกนะ
เบิดปลาให้อีก
เมื่อกินข้าวอีกแล้วเว้ย
หิบกินหิบกินกินแม่เบิ่งดูค่ะ
เอ้ยนี่นั่งดูเดี๋ยวอีป้านี่ที่ชื่อชินท่อนให้ได้ได้เด้ออีนางนั่น อีนางนั่น
นางลายอยู่
เขาอีนางอ้าหลายแท้เขาอีนาง ฮะ
กินแล้วจังทอดกิน
จังไหนจังค่ะกินมันเด็กเข้าไปนั่ง
อันนั้นก่อน
กินซะก่อน
แล้ว
เออแดงเลยป่าหายเลย คนเก่งได้นี่นะ ทิ้งเธอ กิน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 
เบรกกระสอบขนาดได้ไปลงเนาะ
อย่าว่าแล้วตัวหากินข้าว
กินนะคะเด้
เธอกินอยู่นะฮันเด้
เขาคือว่ากินข้าวมือละเช้าครับ
ตูนบอกกินบ่ตูนนะ ย่านยังยันนั่นอาหารนั่นเบิดบ่
มันยัดอาหารเบิดกินข้าวมาใหม่ๆก็บ่กินอะไรวะเนาะ
เอออุ้ยเพิ่งเหี่ยงแท้เฮ้ยอ่ะถึกไปจากสิเฮ้ยมันจึงบ่เหี่ยง
รถหุ่นบ่บอกกินข้าวเช้า
ปอกเราเคยกินข้าวนั่นนี่นะ แต่เก่านะ กินข้าวสวย
บ่อยาก
เจ้งกินแล้วแต่เมื่อแต่ตัวทำน่ะไปขายเกียรติเด้งไปขายไปน่ะเมื่อแต่ก็กินแล้วแต่ก่อนมาแต่ก็บอกกินแล้ว
นัวปวดเนาะใส่สูตรได้ปวด
ย่อกับเพชรแล้วแล้วก็แล้วแล้ววะ
เอาแล้วแล้ว
เขาย่อเลยได้พวกเองมาเองเหรอเอง
อนุญาตจ้ะ
แต่งพระเขายังแล้วเลย
เต็งเขา
เขาแต่งภาษาเองกินเมื่อเฮือนก็ได้เฮ้ยว่ะ
อยู่ที่งานแล้วตัว
เรื่องก็ถึงเมื่อนะ
มาหน้าแล้วบัดนี้
แรกมันเนี่ยหรอวะ
มาเลยจังสิ
ยัง
เอาสิมึงมันเนี่ยฮะ ใครจะไปซื้อ
ว่า
อันนั้นก็ที่มากก็ได้มุ่ง ไปแล้ว
ไปซื้อทำไม
ผู้ทางเจาะ
ขันโตบ่ฮู้แต่แห่งไกลแล้ว
อันที่มาน้ำกันก็ยังไม่ถามกันเลย
ขันโตบ่ฮู้แต่แห่งไกลแล้วแต่ชีวิตประโยชน์ไปสั่ง ว่า
เรา จะไปซื้อ
ถามว่าเก็บเงินรวมบ่บ่จัก
เอ็งไหวเอ็งให้กักนี่เฮ้ยพักอันนี้เอ็งก็มักกินให้ได้เอง แกะร้อนใน
ยาดีไอ
ยาดีไอแกะร้อนใน
ใบบัวบก
ฉันไม่เห็นแล้ว เมื่อทานน้ำลังจังหู
มันดึงเอาแต่ใบมันเนี่ย ไปให้มันเก็บพักนะ
ดึกไปแล้ว หมักงานกินแซ่บ
ตกลงไปไปซื้อ
เก่งหูจักแค่ไหน
ก็จะมีแต่ว่า
เป็นหู กันเองบ่เดา กันเองเดาแล้วก็แล้วไป
เรา
แอบชอบเธอในใจก็มีแค่ที่ใจ
เป็นอะไรอีนางนี่ฮะ
เขาบอกในพัดมาแซ่บ
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยกินข้าวแกงหน่อไม้ทอดเขียด มีแต่น่าแซ่บๆมากินอยู่เฮือนน้องเยี่ยมนี่
มันอ่อน
สงสัยป้าเนี่ยมาแก้มน้องเยี่ยมหลายแหละๆเดียวเนี่ย
เปลืองมัน
เปลืองได้ดิมาแก้มน้องเยี่ยม
เนี่ยก็ยางมามาพ่อกับ
หากบ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ย
ปีละเถื่อเด้อสมัคร
เข้าห้องกันน้องเยี่ยมกับกันแม่น้องเยี่ยมในห้องเจ๊ได้เดียวเนี่ย
โอเคของเฮียแล้วบ่
อืม
หอนเวลาแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่อง
ก็เลยเจ๊น้ำเขา
ปีหนึ่งคือสิเถื่อเดียวนี่แหละ
น้องมอสได้ปะลุง พอกันคลิปหน้าปะลุง
บ่ได้เถื่อเดียวนะเห็นบ่ลุงอัน
สบายดี